สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ 4 กันยายนนะครับ ก่อนอื่นต้องขอดีใจกับเพื่อนๆในกลุ่ม VIP ของ Big George ก่อนนะครับนี่ครับเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับเมื่อคืนที่ Big George ให้ไปและเพื่อนๆของเซียนให้ไปนะครับเข้านะครับเกือบทุกคู่นะครับ วันนี้ครับ Big George มีบอลเด็ด1คู่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับวันนี้ Big George จะแนะนำในลีก สวีเดนซุปเปอร์ลีกครับนี่ครับ คู่ระหว่างฟันเคนเบิร์กครับอันดับ 15 พบกับอะโคโพลิสอันดับ 12 นะครับทีมเยือนคู่นี้เตะกันเวลา 18.00 นะครับ 6 โมงเย็นพอดีนะครับคู่นี้ครับ มาดูเหตุผลของบิ๊กจอร์จกันนะครับว่าทำไมเลือกคู่นี้นะครับ นี่ครับ มาเป็นเจ้าบ้านก่อนนะครับฟันเคนเบิร์กนะครับ สูงแรกของเขานะครับ10 นัดหลังสุดมีทั้งหมด8 เกมครับมีแค่ 2 เกมเท่านั้นที่ เสมอ 0-0 นะครับ และส่วน ทีมเยือนบ้างนะครับ นี่ครับอะโคโพลิส 10 นัดหลังสุดนะครับ สูงแรกของเขามีทั้งหมด9 เกมครับมีแค่เกมเดียวเท่านั้นที่เสมอ 0-0 ครับ ฟันธงครับ บิ๊กจอร์จฟันธงนะครับเลือกกดสูงแรกในราคา ครึ่งควบลูกนะครับ โอกาสมีสกอร์ครึ่งแรกเป็นไปได้สูงมากครับ และตอนนี้นะครับ เว็บที่บิ๊กจอร์จเล่นอยู่นะครับมี2เว็บนะครับ ยูฟ่าโมฟันครับนี่ครับยูฟ่าโมฟันเพราะอะไรครับ เพื่อนๆสังเกตดู ราคาน้ำครับราคาน้ำเนี่ย จะ มากกว่าเว็บอื่นๆนะครับ ลองสังเกตดูแล้วกันนะครับเว็บนี้ยูฟ่าโมฟันนะครับ ราคาน้ำนี่จะเยอะกว่าเว็บอื่นๆนะครับและส่วนอีกเว็บหนึ่งนะครับ AMB ครับนี่ครับ AMB เพราะอะไรครับ หลังจากที่พี่จอร์จเล่นบอลเสร็จนี่ก็ต้องมาเกมนี่เลยครับ มีเกมมากกว่า1,000 เกมนะครับอยู่ในนี้ครับมีมากที่สุดนะครับในบรรดาเกม ต้อง AMB เลยครับ มีทั้งเกมมีทุกอย่างครับไพ่ก็มีนะครับคาสิโนก็มีนะครับนี่ครับ ต้อง2เว็บนี้เลยครับ และ2เว็บนี้นะครับ AMB กับ UFA Mofun นะครับมีโปรครับ นี่โปรนี่ครับ คืนยอดเสียครับ แล้วก็ฝากแรก150แถมฟรี50 บาทนะครับ2โปรนี้นะครับ AMB กับ UFA Mofun นะครับมีโปร และ เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเข้ากลุ่ม VP ของ Big George นะครับ นี่ครับกลุ่ม VP ของ Big George มีทั้งการวิเคราะห์บอลเทคนิคการเดินชิปบาคาร่ามีบอลสดมีบอล VP ให้ตลอดนะครับตอนกลางคืนนี้นะครับ ถ้าคนไหนสนใจเข้ากลุ่ม VP ของ Big George แอดไลน์หา Big George เลยนะครับไลน์ Big George ก็นี่ครับ JO SS_88 ครับไลน์ส่วนตัว Big j o s แอดไลน์หา Big j o s ได้เลยครับ เข้ากลุ่มฟรีครับ สำหรับวันนี้ Big j o s ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ Big j o s ด้วยนะครับ สวัสดีครับ